อย่าเพิ่งสรุปนะครับว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมาถึงจุดที่แย่ที่สุดของชีวิตแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยมันแค่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเนี่ยเดินก้าวต่อไป ก็อยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ย สถานการณ์เนี่ยมันจะบีบให้เรา เพื่อเลือกเส้นทางใหม่ หลาย ๆ ครั้งในชีวิตของตีเนี่ยก็เจอที่ทางตัน แต่บางครั้งเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์บางอย่างทำให้เราจะต้องชิปจะต้องเปลี่ยนในณตอนนี้ที่เราอยู่นะฮะ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่ตีมองผ่านกลับไปบางทุกครั้งเนี่ยเราก็จะเจอว่ามันจะมีลักษณะของเรื่องราวชีวิตเราเป็นอย่างนี้ และหลาย ๆ คนคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะมี เหตุการณ์ชีวิตอย่างนี้ เห็นเรื่องราวของหลาย ๆ คนเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะบอกว่ามาจุดที่ต่ำสุดของชีวิตแล้ว แต่หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตเขาก็ขึ้นเลย เพราะอะไรนะ เพราะว่าถ้าเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่เดิมๆเหตุการณ์เดิมๆเราก็จะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า บางครั้งเนี่ยเป็นเพียงแค่ทำให้เราเนี่ย เปลี่ยนผ่านจากจุดที่ต่ำสุดไปเจอทางออกหรือสิ่งที่ดีกว่าเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านในยามสถานการณ์เศรษฐกิจโควิดบ้านเมืองเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจกดติดตามให้ตีด้วยนะครับ จะไม่พลาด เนื้อหาดีๆที่ตีจะนำมาแบ่งปัน